คำคำนี้ ทุกอย่างไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอน นี่คือ time machine เปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ ไม่ได้เป็นของใคร อดีต อนาคต ปัจจุบัน อันนี้คือ new normal เลย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น เราเป็นโยมคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมไม่สามารถที่จะ ตีแตกได้ แม้แต่พระก็ยังไม่สามารถ ถ้าคนไม่เคยมีประสบการณ์จะดูได้เท่านั้นเอง แต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เหมือนกับว่ามันมีก้อนน้ำแข็ง สิ่งที่กูพูดคือฝุ่นละอองที่มันอยู่ในน้ำแข็ง สติปัญญาเราไม่สามารถที่จะเจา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 ะเข้าไปถึงไอ้ไอ้ฝุ่นละอองนั้นได้ แต่เราก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าก้อนน้ำแข็ง และมันมีฝุ่นละอองฝังอยู่ในนั้น นั่นแหละคืออนุสัยจักรพรรดิของกิเลส เราไม่สามารถจะขุดค้นไอ้ฝุ่นละอองที่อยู่ในน้ำแข็งนั้นออกมา แต่เราก็มีประสบการณ์ในการว่ากูเคยเห็นนะ กูเคยฟังเนี่ยแต่ถ้ากูเคยพูดในไลน์ในเพจปุ๊บคนที่พระที่มีประสบการณ์จะเก็ตทันทีเลย ว่าคนที่พูดนี้ คนที่ทำอย่างนี้ คือคนที่ผ่านไปแล้ว ถึงจะพูดได้ มันจะมีลูกหินสามลูก ที่อยู่ในลาวนะ พอมันกระทบลูกนี้ มันก็จะตุ๊กติ๊ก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 ไม่หยุดเลย ไม่หยุด พอมันเริ่มสตาร์ทเท่านั้นอ่ะ มันจะไม่หยุดเลย ที่กูพูดคำว่า time machine มันเป็นอนิจจัง เห็นไหม เพราะมัน มันไม่คงที่มันเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวตลอดเวลา ทีนี้ไอ้เรานั่งอยู่อย่างนี้ มันก็ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ไอ้ที่เราไม่เป็นไปเพราะว่าเราคิดว่า อืม มันน่าจะหยุด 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 มันน่าจะหยุดในความคิดของเรา แต่มันก็ไม่หยุด นั่นแหละคืออนัตตา มันไม่อยู่ในอำนาจของมึง เนี่ย อย่างผู้หญิงนี่เห็นไหมเนี่ย อืม คือความตายนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราดับ ไม่ใช่เราตัด ไม่ใช่เราสิ้น นะ เราไปเห็นมันแค่นั้นเองเห็นอะไรเห็นที่หินสามก้อนเนี่ย ตุกติ๊ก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 ไม่หยุด มันก็อยู่นิ่งๆของมันนะทีแรก นะ แต่พอเราเอาหินก้อนสุดท้ายที่อยู่นี่ ดึงออกมาแล้วปล่อยมัน มันก็ทำงานแล้วทีนี้ไม่หยุด เริ่มต้นสตาร์ทก็คือการหยิบหินหยิบลูกตุ้มเหล็กอันแรกเนี่ยออกมาให้มันกระทบกัน นั่นคือการเกิด ลูกเกิดหลานเกิด เราเกิด เนี่ย มันเลยเป็นธรรมะอยู่ในทุกสิ่ง เนี่ยในความคิดของเราเนี่ย เห็นไหมล่ะ ถ้าเราเห็นอย่างนั้นเมื่อจิตเราเบิกบาน จิตเรายิ้มอยู่ภายใน นั่นแหละ มันเป็นความสุขเป็นปิติ เรารักษามันไว้เราปล่อยให้มันเป็นโดยธรรมชาติของมันจนมันอิ่มตัว มันเป็นพลังบวกเรากลับไปบ้านเราท่านอาจารย์จากไปแล้ว มันก็จะมีพลังของมันอยู่ ที่เราเห็นในหนังสือว่าโมหะโมหะเนี่ย หลงตั้งแต่เปลือกนอกนี่ก็คือว่ากูคือกายนี่แหละ ของของกูผัวกูเมียกูสมบัติกูที่ดินกู ลูกกูเห็นไหมเพราะมันมีกูมันมีกูสตาร์ทขึ้นมาก่อนแล้วกูกูแล้วก็ลูกกูแล้วก็ผัวกูเมียกูเห็นไหม มันจึงบัง เป็นชั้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 น ฉะนั้น teacher ที่ฉลาดก็เลยบอกเริ่มสตาร์ทตั้งแต่การ สร้างสติขึ้น ก่อนนอนพุทโธ เอามือนับ ลูบประคำมือ ลูบประคำเอาสัมผัส หลายรูปแบบเพื่อให้มันสติระลึกได้ให้มันเรียกมันตัวมันกลับ ความคิดเนี่ยมันกลับ เพราะมันเข้มแข็งแล้วทีนี้ พอมันเข้มแข็งมันได้รับรสชาติแล้ว เข้าใจ เออ เบาเย็นสบายยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานร่าเริง เออ วิชาเกิดขึ้นแล้ว อันนั้นคือมินิมินิวิชา เมื่อเรารู้อย่างนั้นปุ๊บว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำมาก นะ ผลมันต้องเกิด นี่ มันต้องเกิดผล เออพอได้รับผลชื่นบานแล้วโอ้เป็นเช่นนี้เอง นี่ เออ ฉะนั้นการที่มีสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง จึงเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะอัปเดตตัวเอง อย่างที่เล่าให้ฟังในสมัยที่อาจารย์อยู่กับหลวงปู่น่ะ เมื่อใดก็ตามที่จะถึงวันที่แปดค่ำสิบห้าค่ำ หลวงปู่จะเข้ามาดูใจมันฮึกเหิม เอาละวะ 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 อ่า เหมือนกับจะได้กินอาหารที่อร่อยอร่อย อ่า อันนั้นเป็นอาหารใจ เออ พอไม่มีหลวงปู่ครูบาอาจารย์ และสิ่งที่เราสะสมไว้มากๆมากๆขึ้น มันก็จะดูแลตัวเองเลย ทีนี้ ในสุดมีความมั่นใจเชื่อใจว่า เออ ในสุดแล้วเนี่ย เราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง ครูอาจารย์ท่านก็ไปของท่าน เหมือนกับเราไปหามหาวิทยาลัย เราไปได้วิชามาแล้ว พอเราออกจากมหาวิทยาลัยหรือครูกลับบ้านของท่าน เราก็ได้วิชาไปหากินอย่างวิศวกร เราก็ไปรับจ้าง สร้างบ้านสร้างสะพานสร้างอะไรได้ เพราะมัน เพราะมันอยู่ในหัวเราแล้ว เนี่ย นะ ที่ว่าเรียนธรรมะเรียนอะไรกัน ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่กับวัด ไม่ใช่ว่าเราอยู่กับพระ ไปอยู่กับพระอรหันต์ เออ เอาเนื้อพระอรหันต์มาเคี้ยวมาหย่ำกิน ไม่สามารถ เอามาเคี้ยวมาหย่ำกินในใจมันเบิกบานไหม นะ ใจมันไม่เบิกบาน แต่ถ้าเราไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องหย่ำกิน ไม่ต้องกลืน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลย มา ดูดซับ เอาพลังบวกอันนี้ จิตใจเบิกบานหันษาล่าเริง คุมไปได้เป็นวันเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ ก่อนที่มันจะมีความคิดฟุ้งซ่านขึ้นมา เห็นไหมล่ะ ฉะนั้นจึงเป็นคำที่มาของคำว่า ผู้มีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ เห็นไหม ทรัพย์มีสองอย่าง เงินทอง ร้อยล้านพันล้าน จับอะไรก็เป็น เงินทองขึ้นมา แต่เงินทองนั้นก็ยังไม่สู้ เท่ากับ อริยทรัพย์เบิกบาน เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสในในในใจของเราเดี๋ยวนี้ เพราะมันไม่มีใครขโมย เงินร้อยล้านพันล้านน่ะ น้ำจะท่วมไฟจะไหม้ โจรจะปล้น ลูกจะแย่งสมบัติ เห็นไหม ยังไม่ปลอดภัย ส่วนใจเบิกบานอันนี้ มัน ไม่มีใครสามารถจกล้วงเข้าไปถึงได้ เพราะมันอยู่ใน ใน ในความคิดในมโนของเราแล้ว ท่านจึงบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด พึ่งได้ และก็เป็นสาระแก่นสาร แม้ในการที่จะจากโลกนี้ไป กรณีคุณหญิงอย่างนี้ เห็นไหม อ่า อาจารย์ก็เฝ้าสังเกตดูก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ก็คือว่า ผู้ที่มีของเขาอยู่แล้วมันเบิกบานในตอนเป็นมนุษย์ เมื่อตายจากละโลกนี้ไปแล้วเขาก็เบิกบาน นะ